รายการธรรมส่องโลกครับทางพลิทีวีทุกวันอาทิตย์เช้าตรู่ของ วันแจ่มใสของวันหยุดนะครับ6 โมงเช้าไปถึง7 โมงเช้า1 ชั่วโมงเต็มครับกับธรรมะที่เป็น คุณูกรต่อจิตใจวันนี้ก็คงจะได้สนทนาในฐานะที่เราสองรูปคนผมกับดร.วรรณพันธ์แล้วก็ท่านเจ้าคุณวิทยากรประจำก็ได้ เรียกว่าธรรมะกัจฉากันมายาวไกลตั้งแต่รายการค้นหาความเป็นธรรมทางเอเชียอัปเดตวันนี้ พีทีวีก็จะเป็นการเริ่มต้นนะครับครั้งแรกสำคัญก็ขอนมัสการท่านเจ้าคุณในฐานะที่เป็นพระเถระเป็นพระสงฆ์ที่ให้ความรู้แล้วก็เมตตากับพี่น้องประชาชนตลอดมาครับนมัสการท่านเจ้าคุณครับพระเมธีธรรมจารย์ดร.วรรณพันธ์เนี่ยเกิดจะต้องไม่แนะนำเพราะว่าก็คุ้นเคยกันดีในฐานะที่เป็นนักวิชาการแล้วก็ได้ไป ช่วยเหลือบ้านเมืองในคราวที่เกิดวิกฤตวิเคราะห์วิจารณ์อยู่ในหลายภาคส่วนของ คลื่นทีวีต่างๆครับท่านอาจารย์ดร.วรรณพันธ์ครับวันนี้เราพบกันเป็นครั้งแรกนะครับก็คงจะเป็นวันสบายของเช้าซึ่งทีวีตอนเช้าธรรมะนี่ท่านเจ้าคุณที่ 4 ตี 5นะแต่ต้องขอบคุณพี่ทีวีเราได้เช้าและเช้าที่เราล้างหน้าแล้วนะครับวันนี้ก็คงจะได้นมัสการปุจฉาวิสัชนาเป็นเชิงสนทนากันแบบสบายๆให้กับท่านผู้ชมพี่น้องชาวพุทธเรานะครับว่า ก็ยังมีความเป็นห่วงเนาะท่านเจ้าคุณ
พร
ล่าสุดนี่ก็มีเรื่องของ จำนำข้าวเรื่องของอัยการส่งฟ้องล่าสุดก็มีเรื่องของ การเดินธุดงค์ของวัดธรรมกายนะครับแต่ว่าที่หนักแล้วก็ที่สำคัญที่บ้านเมืองก็ค่อนข้างตกใจก็คือว่าพระสุเทพจากสวนโมกนี่อาจารย์เมธาพันธ์บอกว่าคนดีของแผ่นดินเนี่ยได้ธุดงค์หรือเดินจาริกมาแถวหัวหมากมารับบิณฑบาตแล้วก็มี การพูดคุยกันว่าอะไรอย่างไรแล้วก็สิ่งสำคัญล่าสุดก็คือเรื่องของความขัดแย้งในภาวะที่สปช สนช แล้วก็กมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญนี้กำลังทำหน้าที่เพื่อที่จะเข้าไปสู่รถแมพดูท่านเจ้าคุณครับ ที่เราคุยกันมาตลอดคือธรรมะเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับวัด
เจ้าพร
พระสงฆ์ คณะสงฆ์ เราเอาในระดับที่เป็นสังคมไทยนะครับว่าอย่างท่านเจ้าคุณเนี่ย ดร.พระมหาโช ก็ยังถูกมองว่าเป็นพระสงฆ์ที่ขออนุญาตติดเท้าติดดิน ในภาวะต่างๆยามบ้านเมืองถึงจะมองไกลว่ามองไกลว่า อะไรยังไงว่าธรรมะเอียงซ้ายเอียงขวาแต่ผมยังมองว่าเป็นกลางนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้อยากจะนิมนต์และสนทนากับดร.วรรณพันธ์ว่า เรา กลุ่มสังฆสามัคคีก็ดีหรือว่ากลุ่มสงฆ์โดยรวมก็ดียังเป็นห่วงบ้านเมืองในความเป็นห่วงควรจะแสดงอย่างไร ในสถานะในบทบาทที่เหมาะสมกับสังคมปัจจุบัน
พรท่านอาจารย์ณ วันนี้เป็นเทปแรกในพีทีวีที่เรา หลังจาก ก็พูดหลังจากมีการ รัฐประหารมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกรายการกันมานาน แต่ว่าวันนี้ก็มารวมกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เป็นเช้าตรู่ทุกวันอาทิตย์
ครับ
ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้สื่อสารกับผู้คน ทั้งประเทศทั้งโลกว่าเรามีความคิดเห็นอย่างไรและผู้คนมีความคิดเห็นต่อบ้านเมืองอย่างไร
อืม
เรื่องที่อาจารย์เสถียรถามเนี่ยท่านอาจารย์เมธาพันธ์นะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าเวลานี้เนี่ยทั้งฝ่ายอาณาจักรก็ตามเรื่องและฝ่ายศาสนาจักรก็ตามเนี่ยก็มีความไม่สงบสุข ทางฝ่ายอาณาจักรเองก็ไม่สงบสุขจากสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมของบ้านของเมือง มีคนถามอาตมาอย่างที่อาจารย์เสถียรถามว่าพระทำไมทำแบบนี้อาตมาก็ไม่เข้าใจว่าทำแบบนี้คืออะไรแต่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้คือทำมันเจเรสุจริตตังคือทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ไอ้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมที่เราทำนี่แหละมันไปเข้ากับมันไปตรงกับฝ่ายที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมฝ่ายที่ถูกเอารัดเอาเปรียบในสังคม ซึ่งภาวะหน้าที่อย่างนี้แหละเป็นเรื่องของพระ
ครับ
อาตมาเข้าใจอย่างนั้นนะอาจารย์เมธาพันธ์นะว่า
อ่า
พระเนี่ยเมื่อชาวบ้านมีปัญหาชาวบ้านเดือดร้อนพระต้องออกมาช่วยและช่วยด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ครับ
ต้องเห็นความทุกข์ความยากของพี่น้องประชาชนเป็นเหมือนความทุกข์ความยากของพระสงฆ์เพราะพระสงฆ์อยู่ได้ด้วยชาวบ้าน
ครับ
นี่เอาประเด็นนี้ก่อนท่านอาจารย์เมธาพันธ์
ฮะดร. มพันธ์ครับ
ครับ ก็เห็นด้วยกับที่พระเดชพระคุณนะท่านอาจารย์เสถียร
ฮะ
<coughs> แต่ว่ามันก็มีภาวะที่มันไม่ปกติ
<laughs> ไม่ปกติ
เวลาเราจะพูดจะคุยกันเนี่ยนะ ภายใต้สถานการณ์ที่มันมีกฎอัยการศึก อยู่ภายใต้การปกครองของ ทหารคือรัฐบาลทหารเนี่ย เวลาจะพูดเรื่องของศาสนาจักรก็ดีอาณาจักรก็ดีเนี่ยมันก็ทำให้หัวใจมันตุ้มตุ้มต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 ุ้มตุ้มอะไรประมาณนี้
ปรับทัศนคติ
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรละเอาละมานั่งมาพูดมาคุยกันเนี่ยมาพบปะกับพี่น้องประชาชนในวันนี้
อ่า
ก็ประเด็นแรกก็ควรจะพูดว่าที่พระเดชพระคุณปรารภเนี่ย
พระสงฆ์นะ
พระสงฆ์จริงๆแล้วเป็นบทบาทสำคัญนะ
ครับ ปัจจุบันอดีตอนาคต
ในอดีตเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ได้ทำหน้าที่นี้
อ่า
แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เราจะเห็นว่าเวลาประเทศชาติบ้านเมืองมีภาวะสงครามก็ดีในสมัยที่เสียกรุงครั้งที่หนึ่งเนี่ยใช่ไหม ก็มีพระสงฆ์นะอยู่เคียงข้าง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
พระ
ในการกอบกู้บ้านเมือง
มหาเถรคันฉ่อง
ในสมัยครั้งที่สองเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็อาศัยวัดนะเป็นที่ ชุมนุมเป็นที่รวมพล แล้วก็ฝึก ไพร่พลทั้งหลายในการที่จะกอบกู้บ้านเมืองอยู่7 เดือนน่ะ
ครับ
อย่างเช่นที่วัดบางกุ้งอะไรที่สมุทรสงครามเป็นต้น
ใช่
เป็นวัดที่นั่นนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบทบาทของพระเนี่ย
ประวัติศาสตร์ เก่าแก่นะท่านเจ้าคุณ
เป็นบทบาทที่สำคัญแม้แต่ที่หนังละครที่กำลังดังอยู่ในปัจจุบันเนี่ยหมู่บ้านบางละจันน่ะ
ติดนะ ติดทั่วบ้านทั่วเมือง
อ่าใช่ใช่
จริงๆก็พระนะมีบทบาทสำคัญในการรวมกลุ่มพี่น้องประชาชน
อ่า
คนบางละจันเนี่ยเข้ามาต่อสู้อย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นบทบาทเหล่านี้เป็นบทบาทของพระ
ใช่
แต่ที่มันมีคำถามเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่เรื่องเช่นว่าเอ๊ะทำไมพระสุเทพเนี่ย
อ่า
ไปรวมพลเอาพระทั้งหลายเนี่ยซึ่งเป็นอดีตกปปส.ไปรวมพลอยู่ที่สวนโมก
อ่า
แล้วก็มีการประกาศในลักษณะว่าเอ๊ะนี่คือตัวศีลธรรมนะ
<laughs>
หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ
ใช่
กำหนดศีลธรรม
นั่นหมายถึงว่าศีลธรรมของ
อยู่ที่นั่น
พระพุทธศาสนาแต่พระสุเทพบอกว่าตัวเขาคือตัวศีลธรรมกลับมาแล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่าอาจารย์เมธาพันธ์พูดกำหนดสถานะเขาเลยออกมาไงทำไมไม่กลับมา
สมใจอะไร อิสระสมชัย
ทำไมไม่กลับมา
ก็บอกว่านี่คือตัวศีลธรรมนะกลับมาแล้วนะเพื่อที่จะทำให้สวนโมกทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสุขสงบเป็นต้นอย่างเงี้ยคนที่มันตั้งคำถาม
ครับครับ ครับครับ
ไอไอ
ท่านเจ้าคุณที่ว่าเนี่ยหมายว่าอดีตปัจจุบันอนาคตอาจารย์เมธาพันธ์เนี่ยยกตัวอย่างแล้วนะแต่บังเอิญว่าพัฒนาการความเข้าใจความนึกคิดของประชาชนมิติต่างๆทางศาสนาของพระและกับภาวะที่ไม่ปกติกับปกติท่านเจ้าคุณคิดว่ามันแยกไม่ออก
ใช่ แยกไม่ออกคือที่อาจารย์เมธาพันธ์ยกตัวอย่างเนี่ย
พระสงฆ์กับ บ้านเมืองนะ
คือสมัยอาจารย์เมธาพันธ์ก็ดีสมัยอาตมาเป็นนิสิตก็ดีเนี่ยในมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ย เคยไปปฏิบัติธรรมที่สวนโมก
ครับ
และท่านอาจารย์พุทธทาสยังอยู่ ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่จะให้ผู้คนเนี่ย ทุกศาสนาเข้าถึงหลักศาสนาของตนเอง และก็นำศีลธรรมนำคำสอนของศาสนามาเพื่อกล่อมเกลาจิตใจของแต่ละคนเพื่อสันติสุขของชาวโลก
อันนั้นแก่นแท้นะ
ไม่ใช่การเบียดเบียน
แก่นแท้
ทีเนี้ยพระสุเทพเนี่ยนะท่านอาจารย์เมธาพันธ์ก็รู้พวกเราก็รู้ว่า พระสุเทพเนี่ยไปใช้สถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ในทางธรรมะสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาที่เป็นที่ กล่าวถึงของคนทั่วโลกและคนทั่วโลกต้องการมาที่นี่
สวนโมกนี่นะ
เพื่อมาศึกษาศีลธรรม ปรากฏว่าพระสุเทพเอาเรื่องนี้ไปทำ เป็นเรื่องการเมืองและเป็นการแยกขั้วทางการเมืองอย่างชัดเจน
ครับ
พระสุเทพบอกตัวเอง กลองดังเองนี่บ้านเราเรียกว่าอะไรจัง
ฮะ
กลองมันดังเองอ่ะ
กองมันดังเองนะ
กลองมันดังเองอ่ะบอกว่าตัวเองเนี่ย เป็นตัวศีลธรรม
อืม
เป็นศูนย์รวมแห่งศีลธรรม แต่เด็กมหาวิทยาลัยที่จัดงานบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์มันบอกว่าเป็นเห็บทางศาสนา
อ๋อนี่ล้อเลียนการเมืองไปแล้วเหรอ
คนเขามองว่าตัวเขาเนี่ยตัวพระสุเทพเนี่ยเป็นเห็บทางศาสนาเป็นตัวดูดเลือดแต่ว่าตัวเขากลับมองว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นตัวศีลธรรม
เหรอ ตัวศีลธรรม
แม้แต่อาตมาอยากบอก พี่น้องญาติโยมชาวจังหวัด อย่างน้อยจังหวัดอุบลราชธานีหนึ่งจังหวัด
อ่า ครับ
จังหวัด พิษณุโลกหนึ่งจังหวัดว่า
อืมอืม
เวลา คุณอิสระสมชัยก็ตามหมอวรงค์ก็ตาม
ครับ ครับ
เดชกิจวิกรมเนี่ยเวลาไปหาเสียงเข้าวัดเข้าวาไปหาพี่น้องประชาชนแต่เวลาบวชคนเหล่านี้ไม่บวชอยู่ในวัดที่ตัวเองเลือกตั้งเลย
ครับ อ่า
ไม่บวชเลยไม่ศรัทธาวัดไหนทั้งสิ้นในเขตเลือกตั้ง อยู่ในอุบลมีวัดใหญ่ในจังหวัดก็มีพระเจ้า องค์ใหญ่อะ
องค์พระเจ้าองค์ที่
อืม
พระเจ้าใหญ่อินแปลง
พระเจ้าใหญ่อินแปลง
พระยาอินแปลง
พระเจ้าใหญ่อินแปลงที่อุบลก็มีอยู่พิษณุโลกก็หลวงพ่อ
ที่อุบล ครับ อืม
พระพุทธชินราชแต่สสในพื้นที่สองคนเนี่ยไม่มีความศรัทธากับพระในพื้นที่เลยต้องหนีมาบวชการเมืองกับพระสุเทพ
ทีนี้ไม่ใช่เบรกนะคุณจะกลับไปที่ดร.มณพันธ์มันก็ยังอยู่ในกรอบไม่ใช่นอกกรอบในภาวะไม่ปกตินะยังอยู่ในภาวะปกติอยู่เรื่องพระสงฆ์อยู่ที่ท่านเจ้าคุณพูดเนี่ยเดี๋ยวคนเขาต้องถามว่าเอ๊ะสวนโมกเป็นหลักใหญ่ของเรื่องศีลธรรมผู้คนทั่วโลกให้ความเคารพศรัทธาถ้าออกจากสวนโมกก็คือสัมมาปฏิบัติแต่กรณีพระสุเทพเนี่ยดร.พันธ์ยังมองว่า เป็นจุดอ่อนจุดด้อยที่จะนำไปสู่ความเสียหายต่อวงการอย่างไรอ่ะ
มันก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยที่คุณสุเทพเป็นเลขากปปส.การปราศัยบนเวที ทุกอย่าง
อ่า
ที่เกี่ยวกับท่านนายกยิ่งลักษณ์ แล้วมันก็มาเกิดขึ้น
ครับ
ในช่วงนี้เหมือนกับที่นายสุเทพ
อืม
พูดไว้ทั้งหมด เกิดขึ้นมา จนถึงปัจจุบันนี้นะ
ครับ
และยังไม่จบเท่านี้นะสุเทพยังบอกว่ายิ่งลักษณ์จะต้องถูกดำเนินคดี จะต้องถูกยึดทรัพย์ จะต้องถูกขับออกนอกประเทศเหมือนกับพี่ชาย
ในขณะที่ผม
เตรียมไปหาโรงเรียนให้ลูกชายไว้ก่อนได้เลยนี่คือพูดไว้ก่อนตั้งแต่นู้นแล้ว
ก่อนที่อยู่บนเวทีโน่น
ทีนี้มันก็มามีความสงสัยว่าคณะทหารเนี่ยปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยก็บอกว่าเพื่อความปรองดองแต่ว่าดูเหมือนกับรถแมพทั้งหมดเนี่ยมันเดินตามที่พระสุเทพได้พูดไว้
อืม
ทีนี้พอกลุ่มกปปส.ไปบวชรวมกันอยู่ที่นั่น
สงบไหมฮะวัด
ทีนี้อย่าลืมว่าสวนโมกเนี่ยหลวงพ่อพุทธทาสตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรหนึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สองเป็นสถานที่ศึกษาธรรมะ
อืม
สามเป็นสถานที่สำหรับเผยแพร่ธรรมะ
อืม
ใช่ไหมศึกษาธรรม สำหรับประชาชนไม่เฉพาะประเทศไทยนะ
อืม อืมทั่วโลก
สร้างลงวิญญาณ
ลงมหรสพทาง
อืม
มโหรสพทาง
วิญญาณ
พุทธโคตนะฮะธรรมโคต
วิญญาณ เพื่อให้คนได้ไปศึกษาธรรม
หนังสือท่าน
อืม
ใช่
ปฏิบัติธรรมผมเป็นนิสิตปี2ทั้งหมดแต่ต้องไปนะไม่ได้เป็นคนสมัยก่อน
จะไปที่นั่น
สโลแกนที่อาจารย์เมธพันธ์ชอบพูดอยู่เสมอว่าธรรมะไม่กลับมาโลกาจะพินาศมันหมายถึงสัญลักษณ์
ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจวินาศคือหลวงพ่อพุทธทาสพูดประจำหมายความว่าท่านต้องการอยากจะให้โลกนี้ไม่ว่าจะเป็นนับถือศาสนาไหนมันจะต้องมีตัวศีลมีตัวธรรมในกำกับอยู่
wording นะฮะ อืม
มันกำกับใจอ่ะ แต่พระสุเทพกับกลุ่มเนี่ยกลับไปตีว่านี้แหละตอนเนี้ยศีลธรรมกลับมาแล้ว
สงบ คือตัว
คือตัวเขาเนี่ยเป็นตัวศีลธรรม
อ๋อย้ายออกจากเวทีกลางที่กรุงเทพไปอยู่ที่นั่นก็คือเป็นผู้ศีลธรรม
<laughs> ใช่
ตอนท้ายนี่นะ
กำหนด
ครับ
ท่านอาจารย์นะตอนท้ายแห่งชีวิตท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ย
อืม
ครับ
ท่านอาจารย์พุทธทาสได้ทำเวลาเราไปเราจะเห็นมีผ้าขาวขึงไว้ข้างบนแล้วท่านอาจารย์พุทธทาสจะว่า
อืม
ศีลธรรมของยุวชนคือสันติภาพของโลก
ครับ
ครับ
ท่านต้องการให้ยุวชนเนี่ยได้เข้าใจหลักคำสอนทางด้านศาสนาทุกศาสนาใครนับถือศาสนาไหนให้เข้าใจหลักคำสอนศาสนาของตัวเองเพื่อสันติภาพของโลกในวันข้างหน้าเพราะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าที่เราเข้าใจกัน
ครับ ครับ ฮะ ฮะ
แต่กรณีที่พระสุเทพก็ตาม แล้วก็ อดีตสสอุบลราชธานีอิสระสมชัย
อ่า คุณอิสระจอมชัย
อดีตสสพิษณุโลก
เป็นพระกันแล้ว
วรงค์เดชกิจวิกรมที่ทำอยู่เวลาเนี้ยท่านทำเพื่ออะไร ทำเพื่อสร้างความเสียหายให้กับสวนโมก
หรือไปฟอกตัว
ทำเพื่อความเสียหายให้กับคณะสงฆ์โดยรวมหรือทำให้เขาดูถูกดูหมิ่นว่านี่เหรอพระในพระพุทธศาสนา
ครับ
จะเป็นอาตมาไม่ได้ว่าคนพวกนี้นะแต่ว่าจะเป็นโจรเป็นผู้ร้ายเป็นคนที่ต้องคดีอาญาฆ่าคนตายที่ไหนก็หนีเข้าไปบวชในวัดนะ
ตอนนี้
แล้วก็ไปซ่องสุมกันไป
อ่า
เป่าประกาศไปพูดไปอะไรแสดงตน ร่วมกันอาจารย์คนเขาเลยสงสัยว่าที่อาจารย์เมธาพันธ์พูดว่า
ครับ
กปปส.ก็ตามโดยมีพระสุเทพ
อืม
กับลูกเป็นแกนนำ 2 คตส.
อืม
ปปส.กปปส.
กปปส
คตส.
อ่า
แล้วก็ป
ปปช
ปช.
อ่า
สนช
สนช.
กมท
คสช.
กมทด้วยนะ
คสช.ด้วยพวกนี้เป็นกลุ่มเดียวกันหรือยังไง
อ่าอ่า
พูดมาตั้งแต่อดีตพูดกันมายาวเหยียดเนี่ยเหมือนกันหมด
ครับ
แล้วน้ำเนี่ยมันเวลามันไหลเนี่ยอาจารย์มันไหลมาจากข้างบนมันจะไหลมาคนละสายแต่มันมารวมกัน
ครับ
เหมือนปิงวางยมน้ำมารวมกันเป็นเจ้าพระยาอย่างเงี้ย
ครับ
พวกนี้เหมือนกันมันไหลมาคนละสายนะเหมือนกับหลอกลวงผู้คนอะแต่ในที่สุดก็มาไหลรวมกันในสายเดียวสำคัญกว่านั้นท่านอาจารย์นะโทษทีนะอาตมา
อืม ครับ
ครับ
สำคัญกว่านั้นคือสวนโมกขพารามเนี่ยเป็นสวนแปลว่าสวนแห่งความหลุดพ้น
ความหลุดพ้นสงบสุข
วันนี้กลับกลายเป็นมันจะมีกิเลสตัณหา
มีไฟเกิดขึ้น
ลา โลภโกรธหลงเต็มเข้าไปหมดจากคนที่หนีคดีอาญาทางการเมืองแล้วก็คนที่ต้องการเอาผ้าเหลืองหุ่มกายเพื่อตัวเองหลุดรอดหรือมันทำกิจกรรมบางอย่าง
แปลว่าสวนโมกที่เดิมทีคือสวนแห่งสันติสวนแห่งการหลุดพ้นกลายเป็นสวนแห่ง
คือหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาความชั่ว
ความรุ่มร้อน
มีโลภะมีโทสะมีโมหะเป็นต้นที่ใหญ่ๆนะ
อ่า
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเอ๊ะสวนโมกมันกลายเป็นสถานที่หลุดพ้นจากความดีเหล่านี้ไปหมดแล้ว
อ่า
มันเต็มไปด้วยกลุ่ม
หลุดพ้นจาก